โรคต่อมลูกหมากโตอาจมีภาวะแทรกซ้อนได้แก่ ปัสสาวะไม่ออก ทางเดินปัสสาวะอักเสบ อาจจะทำให้กระเพาะปัสสาวะบีบตัวไม่ดี และอาจจะเกิดไตวายได้
ในตัวต่อมลูกหมากเนี่ยพอเราอายุมากขึ้น ร่างกายก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งเขาเรียกว่า 5 อัลฟาจะมาบล็อกทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ยการหมุนเวียนของเลือดเนี่ยไม่สามารถหมุนเวียนได้สะดวกพอหมุนเวียนไม่สะดวกก็ต่อมลูกหมากก็ขยายตัวโตขึ้น เมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้น มันก็จะบีบทำให้ท่อปัสสาวะเนี่ยมันถูกกดเอาไว้น้ำปัสสาวะเนี่ยก็ไม่สามารถไหลออกไปได้ ก็ทำให้เนี่ยการปัสสาวะของผู้ชายจะมีปัญหา มีการฉี่กระปิดกระปอยปวดฉี่ออกไปฉี่พอไปปุ๊บก็ไหลมานิดเดียว นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น โดยทั่วไปเนี่ยพวกนี้จะเกิดเมื่อในคนที่สูงอายุมากขึ้น อาจจะเจอตั้งแต่อายุ 40 ปีและจะเป็นโรคที่ทรมานมากถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้โดยไม่ทำอะไรเลย สุดท้ายเราก็จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเราทุกวันนี้เรามีสารสกัดจากสมุนไพรที่สามารถยับยั้งตัวนี้ได้ผลอย่างชัดเจนมากนะครับสารตัวแรกคือสารกลุ่มไลโคปีน ซึ่งมีสกัดมาได้จากพืชหลายๆชนิด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมะเขือเทศ หรือว่าในฟักข้าว หรือว่าในแม้แต่แตงโม มาร่วมกับแร่ธาตุบางตัวเช่นซิงค์วิตามินดีนะครับช่วยทำให้ต่อมลูกหมากที่มันมีปัญหาเอนไซม์ต่างๆไม่มามีผลต่อต่อมลูกหมาก ก็จึงทำให้ต่อมลูกหมากของเราเนี่ยมันเล็กมาปกติการปัสสาวะเราเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับแล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดเราได้ทานอาหารเสริมโทเมซินของเราเข้าไปภายเพียงแค่เพียง 3 วันเท่านั้นนะครับเราก็จะฉี่สะดวกยิ่งขึ้นนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นการันตี product อีกหนึ่ง product ครับ